สวัสดีครับวันนี้เรามาชมหน้ากากฟาโรห์ หน้าเริ่มโหดแล้ว ช่วงนี้ก็จะ เงียบๆเพราะช่วงนี้จะ คนเลี้ยงต้นไม้จะออกเที่ยวกัน อันนี้ซื้อมาเพราะความชอบซื้อมาเลี้ยง ขายได้ก็ไม่เป็นไรขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ซื้อมา ตอนมีกระแส 3-4 เดือนที่แล้ว ช่วงนั้นซื้อมา ราคาแรงมาก แต่ช่วงนี้ราคาก็จะ เงียบๆลง ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็ ถ้าราคา ไม่แรงก็ควรจะเก็บไว้ เรา ซื้อด้วยความชอบเราอย่า ไปหวัง กำไรมากมาย เราจะมีความสุขกับมัน แต่ถ้า เรา หวังจะเอามา ทำกำไรเยอะๆมันก็จะทำให้เราทุกข์ เลี้ยงด้วยความชอบไปก่อน นี่ผมก็เลี้ยง ขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เลี้ยงไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ยอด12ยอด ปลายไหล แต่ก็แบ่งไปให้เพื่อนๆไป3ไหลละ ปลาย3เขา ก็ราคา เบาๆ นี่ก็ ชอบเลยซื้อมาเลี้ยงเซินเจิ้น นี่ก็ อะไร Diamond Head ใบก็ ไหลเยอะ นี่ก็ ช้างเหลือง โอ้แต่ใบนี้สวยมาก มาถ้าแบบ จริงๆชอบแบบวากิว แต่นี่มาแบบโอ้โห เหลืองครึ่ง มันจะโตช้าไปหน่อย อันนี้ก็ได้มาราคาไม่แรง ช่วงกระแส drop ลายลงก้าน ก็มาชม ปลูกไว้เพื่อ ชอบแบคโคลอน สวยแต่ฉีดยา กันแมลงกันเชื้อรา ก็มี ลูกขึ้นมา1 2 3 4ก็จะเก็บไว้ ขยายไว้เพราะมีอยู่ต้นเดียว ก็คงหาเก็บช่วงราคา ไม่แรง นี่ก็ โมจิโต้ ลายดุๆ ก็ช่วงนี้ราคา ไม้ก็เบาๆเราก็ เก็บทำจำนวน ซื้อมาช่วงนั้นก็ หมื่นต้นๆ ชอบมีเสน่ห์ของมัน เราก็ ปลูกขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ก็เลี้ยง เพื่อความสวยงามของเรา ออดิบมั่ง นี่ก็แนนซี่ เพิ่งจะเริ่มกัด ก็ซื้อมาราคาไม่แรง ไม้พวกนี้ ชอบ ออดิบ ด่าง มิ้น นี่ก็ช้างขาวลุ้น ตัดมาจากแม่ ขาวเลย แต่ลูกเขียว โอ้แต่ช่วง นั้นซื้อมา 30,000 ต้นนี้ ถือว่าแรง ชอบ กะว่าจะฟุก สรุป เขียว ก็ นี่ก็ Tropical Storm ได้ลูกไว้4ต้น นี่ก็น่าจะเป็น แบ็ค เมจิกกลาย สะสมไว้ สะสมขยายนี่ไว้ลาวา ซื้อมาต้นใหญ่นะแต่มาอยู่กับเรามัน drop นี่เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็ชอบก็เลี้ยงไปครับ ไม่มีอะไรมาก บอนกระดาษ ก็ ชอบก็ เลี้ยงไป ต้นนี้ก็ให้ลูก 1 2 3 4 5 6 6 ต้น ก็จะเก็บ ทำขยายไว้ ถ้า มีคนซื้อก็ขายไม่มีคนซื้อก็ ขยายไว้เพราะเราชอบ มันลายมันมีเสน่ห์ของมัน เห็นแล้วผม ชอบมาก ลายไม่ซ้ำ ชอบ นี่ก็ ช้างด่างเหลือง นี่ก็บอนกระดาษ ชอบก็ มีเสน่ห์ นี่ก็ โอกิ ลูกก็ด่างหลังไม่ด่างหน้า เลี้ยง ไป เราชอบเราก็เลี้ยง เดี๋ยวเป็นยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกที ถ้าราคามาหรือขายได้ยังไง ใหม่ๆมาน่าจะโหดเกินไปละ สวัสดีครับ